สวัสดีครับ มาเรียนกันอีกครั้งนะครับสำหรับการเรียนวิทย์กับครูสุเทพนะครับสำหรับในครั้งนี้นะครับ เราจะมาพบกันอีกครั้งกับ คำถามวิทย์คิดสนุกเป็น 5 แล้วนะครับ ในครั้งนี้นะครับ เรามาดูกันว่าในคำถามวิทย์คิดสนุก 5 นั้นนะครับ นักเรียนจะทำได้กี่คะแนนได้กี่ข้อนะครับ ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับที่เราได้เรียน มาในคลิปต่างๆนะครับสำหรับคำถามวิทย์คิดสนุก 5 นะครับให้นักเรียนเตรียม กระดาษเตรียมปากกาที่จะเอาไว้มาเขียนในการตอบคำถามนะครับ หวังว่านักเรียนควรจะเตรียมตัวพร้อมแล้วเนาะเราจะได้เริ่มข้อที่ 1 กันเลยนะครับ พร้อมนะครับ เรามาดูในคำถามวิทย์คิดสนุก 5 นะครับคำถามข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 ถามว่า ในข้อใดต่อไปนี้นะครับ เป็นคุณสมบัติของกรด ในข้อใดต่อไปนี้เป็นคุณสมบัติของกรดนะครับ นักเรียนดูนะครับ จะมีรูปตัวการ์ตูนนะครับ ถ้าเขาเดินมาถึงปากถ้ำ นะครับ แสดงว่าหมดเวลานะครับ จะ หมดเวลาสำหรับให้นักเรียนคิดนะครับพร้อมนะครับสำหรับข้อที่ 1 ครับ เริ่มจับเวลาครับ หมดเวลาเห็นไหมครับ ขึ้นคำว่าตอบได้แล้วนะครับนักเรียนตอบไปเลยนะครับ ข้อที่ 1 นักเรียนจะตอบข้ออะไรนะครับ ดูเฉลยนะครับ ดูเฉลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควาย นั่นคือเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสนะครับ จากน้ำเงินเป็นแดง ข้อนี้เป็นคุณสมบัติของกรดนะครับกอไก่มีรสฝาดเห็นไหมครับ ถ้าเป็นกรดนั้นจะต้องมีรสเปรี้ยวนะครับ และคุณครูเคยบอกไปแล้วนะครับ ในการชิมกรดนั้นกรดอย่าลืมนะครับ มันมีกรดอยู่ 2 กลุ่ม 2 ประเภทนะครับกรดอินทรีย์กับกรดอนินทรีย์ ถ้าเราจะชิมนะครับ ควรที่จะชิมในเรื่องของกรดอินทรีย์นะครับ นั่นคือรสชาตินะครับ ขอไข่มีค่า pH มากกว่า 7 ถ้ามากกว่า 7 ก็เป็นของเบส ถ้าได้เท่ากับ 7 จะเป็นกลางนะครับ ต้องน้อยกว่า 7 ถึงจะเป็นกรดนะครับ เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสบอกไปแล้วถ้าเงินเป็นแดงเป็นของกรดแต่ถ้าเปลี่ยนจากแดงเป็นน้ำเงินนะครับ เป็นของเบสนะครับ หรือเบสนั่นเองนะครับ งองูกระดาษลิตมัสไม่เปลี่ยนสีแสดงว่าถ้ากระดาษทั้งสีแดงและสีน้ำเงินไม่เปลี่ยนสีเลย แสดงว่าสารตัวนั้นเป็นกลางนะครับ อันนี้คือในข้อที่ 1 นะครับ หลายคนน่าจะถูกอยู่เนาะเพราะเราเพิ่งเรียนไปนะครับ ในคลิปที่เราได้เรียนไปดูข้อต่อไปครับ ในข้อที่ 2 นะครับคำถามถามว่าคำว่าฟอสซิล พบได้ในหินประเภทใดนะครับคำว่าฟอสซิลนะพบได้ในหินประเภทใดไปแล้วครับจับเวลา หมดเวลานะครับนักกีฬาที่วิ่งไปตะกี้เนี่ยบอกไว้ว่าหมดเวลาแสดงว่านักเรียนต้องตอบได้แล้วนะครับนักเรียนตอบแล้วเนาะฟอสซิลนะครับพบได้ในหินประเภทใดฟอสซิลก็คือ ซากของสิ่งมีชีวิตนะครับที่เขาได้ตายไปแล้วแต่เขาไม่ย่อยสลายถ้าย่อยสลายกลายเป็นดินนะเขาเรียกว่าฮิวมัสนะครับเนาะแต่ตอนนี้เขาไม่สลายไงเขากลายเป็นหินเราจึงเรียกว่าฟอสซิลบอกแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์นะครับตัวไหนก็แล้วแต่ที่มันไม่ย่อยสลายยังคงรูปร่างของตัวเองแต่มีความแข็งมากขึ้นคือกลายเป็นหินนะครับไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่าฟอสซิลและไอ้ฟอสซิลเนี่ยจะพบ ได้อยู่ในหินประเภทใดนะครับนักเรียนตอบแล้วเนาะดูเฉลยครับก็อยู่ในหินตะกอนนะครับเพราะหินตะกอนนั้นมันเกิดจากการพัดพาไปของเศษอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหินไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนาะและคราวนี้มันเกิดการทับถมในเรื่องของซากดึกดำบรรพ์นะครับ เราก็เคยเรียนมาแล้วว่าฟอสซิลนะมันจะเกิดการ ทับถมกันนะครับถ้าเป็นฟอสซิลคือถ้าเป็นโครงกระดูกของสัตว์นะครับมันก็จะมีการ มีดินเนี่ยไปทับถมทำให้จุลินทรีย์หรือแบคทีเรียเนี่ยไปย่อยสลายซากนั้นได้ไม่ดีนะครับจนทำให้ซากนั้นไม่ย่อยสลายจนกลายเป็นหินเนาะโอเคข้อที่2หลายคนน่าจะถูกทั้ง2ข้อเลยดูข้อต่อไปนะครับในข้อต่อไปคือข้อที่3นะครับข้อที่3ถามว่า ในข้อใด ต่อไปนี้เป็นสารที่เกิดจากการใช้สีสเปรย์รู้จักสีสเปรย์นะครับสีสเปรย์พ่นสีต่างๆนะครับถ้าเราใช้สีสเปรย์เนี่ยจะได้สารอะไรตามมาด้วย นะครับ พร้อมครับข้อที่3จับเวลา หมดเวลาแล้วนะครับเขาถามว่าคิดได้บ่นะครับในข้อที่3นะครับกอไก่คาร์บอนไดออกไซด์ขอไข่มีเทนคอควายไนตรัสออกไซด์และงองูคลอโรฟลูออโรคาร์บอนนะครับ ตัวไหนล่ะที่มันได้จากการใช้สีสเปรย์ตอบแล้วนะครับนักเรียนเขียนตอบไปในกระดาษของนักเรียนแล้วเรียบร้อยเนาะดูเฉลยครับเฉลยข้อที่3ก็ตอบข้ององู คลอโรฟลูออโรคาร์บอนชื่อเต็มของเขา ถ้าตัวย่อของเขาล่ะครับก็คือสารอะไร CFC นะครับจำไว้สาร CFC ก็ได้จากพวกการใช้สีสเปรย์ในกระบวนการผลิตโฟมพวกนี้นะครับหรือเครื่องปรับอากาศทั้งหลายแหล่ไอ้ตรงนี้จะมีสาร CFC ออกมานะครับทั้งหมดทุกข้อเลยกอไก่ขอไข่คอควายงองูไอ้ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด ปรากฏการณ์เรือนกระจกถูกไหมครับนักเรียนเรียนมาแล้วเนาะตรงนี้เนาะจำไว้แต่ตอนนี้พูดในเรื่องของสีสเปรย์ก็คือสาร CFC นะครับจำไว้นะ CFC นะคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็เป็นหนึ่งในโลกของเราตอนนี้ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นพอสมควรนะครับ CO2 เนาะตรงนี้นักเรียนพอรู้ละทั้ง4ตัวเป็นองค์ประกอบของการทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับ ข้อที่3จบผ่านไปนะครับดูข้อที่4ครับข้อที่4เขาจะถามว่ายังไงมาแล้วข้อที่4บรรยากาศชั้นใดมีความแปรปรวนมากที่สุดชั้นบรรยากาศครับเรียนมาแล้วนะครับบรรยากาศชั้นใดมีความแปรปรวนมากที่สุด จับเวลา เขาถามว่าจำได้บ่นะครับแสดงว่าหมดเวลาแล้วนะครับบรรยากาศที่เราเรียนมามีทั้งหมด5ชั้นถูกไหมครับนักเรียนไปทวนมาหรือยังนะครับพร้อมหรือยังตอบนะครับดูเฉลยก่อนพร้อมคำอธิบายข้อที่4นะครับเฉลยข้อขอไข่ครับโทโพสเฟียร์นะครับเรียนมาแล้วนะ อากาศแปรปรวนมากที่สุดนะครับก็คือในชั้นของโทโพสเฟียร์ก็คือชั้นที่สิ่งมีชีวิตหรือตัวของเราเนี่ยลูกอาศัยอยู่ แปรปรวนโอ้โหบรรยากาศในชั้นเนี่ยแปรปรวนมากเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับจะมีก้อนเมฆจะมีอะไรตรงเนี้ยทำให้เกิดปรากฏการณ์ ต่างๆนานาตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ามีความแปรปรวนนะครับส่วนข้อกอไก่นะครับ มีโซสเฟียร์นะครับไอ้ข้อนี้ เป็นชั้นบรรยากาศจำได้ไหมมีหน้าที่อะไรเอาไว้ทำลายสิ่งแปลกปลอมที่มาจากนอกโลกไงครับที่คุณครูสุเทพเคยบอกว่าชั้นนี้มีผีเยอะก็คือผีพุ่งใต้นะครับทำลายชั้นอุกกาบาตทั้งหลายเลยนะครับที่พุ่งเข้ามานะครับชั้นนี้จะทำลายล้างนะส่วนข้อคอควายสตราโตสเฟียร์นะครับจุดเด่นของชั้นนี้ก็คือ เครื่องบินนะครับสายการบินต่างๆส่วนมากจะบินอยู่ในชั้นนี้นะครับสตราโตสเฟียร์และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีอะไรอยู่เยอะเลยแต่คุณครูสุเทพยังไม่บอกเนาะเพราะอาจจะเจอในคำถามข้อต่อไปนะจำไว้อย่างเดียวว่าสตราโตสเฟียร์นั้นนะครับจะเป็นชั้นที่มีเครื่องบินบินอยู่ในชั้นนี้นะครับงองูไอโอโนสเฟียร์เนี่ยก็คือเป็นชั้นที่อยู่บนสุดนะครับบนสุดเลยนะเป็นชั้นที่เบาบางที่สุดเลยนะครับโอเคเนาะชั้นบรรยากาศตรงนี้ข้อที่4ตอบข้อไข่นักเรียนหลายคนปรบมือแสดงความดีใจว่าตอบถูกนะครับหลายคนเกาหัวเลยเพราะว่าตอบไม่ได้ถ้าใครจำในเรื่องของชั้นบรรยากาศไม่ได้นะครับไปดูคลิปย้อนหลังเนาะในเรื่องของชั้นบรรยากาศนะครับครูสุเทพอธิบายไปแล้วว่าแต่ละชั้นมีหน้าที่อย่างไรอะไรบ้างนะครับ ข้อต่อไปไม่เสียเวลาครับดูข้อที่5ครับ ข้อที่5เขาถามว่า ในข้อใดต่อไปนี้ ถูกต้องครับเกี่ยวกับอุณหภูมิ ในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเกี่ยวกับอุณหภูมิพร้อมนะให้เวลาคิดครับ โอเคหมดเวลาครับ ในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องเกี่ยวกับอุณหภูมิไม่ถูกต้องยังไง กอไก่เขียนมาตัว C ขอไข่ตัว F คอควายตัว K งองูตัว R แล้วมันถูกยังไงผิดยังไงนักเรียนตอบหรือยังครับลองคิดดูดีๆ ตอบแล้วเนาะ ดูเฉลยครับ ตอบข้อคอควายคือตัว K มันถูกยังไงแล้วข้ออื่นผิดอย่างไร นะครับในเรื่องของอุณหภูมิเราเคยเรียนมาแล้วว่าส่วนมากแล้วหน่วยของอุณหภูมิจะมีคำว่าองศาถูกไหมครับองศาก็คือเป็นจุดเล็กๆที่อยู่ก่อนสัญลักษณ์อย่างตัว C ตัวนี้มีแค่ตัว C ตัว C ก็เป็นสัญลักษณ์ของอุณหภูมิก็คือคำว่าเซลเซียสถูกไหมครับมันหายคำว่าองศาคือเป็นจุดที่อยู่ก่อนตัว C นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามันมีแค่นี้จะเรียกว่าเซลเซียสนะครับจะไม่มีคำว่าองศาจึงผิดนี่ครับขอไข่ตัว F ก็แน่นอนครับ F ก็คือฟาเรนไฮต์จะต้องมีคำว่าองศาอยู่ข้างหน้าเหมือนกันงองูก็เหมือนกันครับตัว R โรเมอร์นะต้องมีคำว่าองศายกเว้นตัว K K ไม่ต้องมีคำว่าองศาข้อนี้เคยออกข้อสอบนะครับสอบเข้าม.1 นี่แหละเนาะตัว K นะครับตัว K เคลวินนะครับไม่ต้องมีคำว่าองศานำหน้าเพราะฉะนั้นนักเรียนจำได้เลยนะครับตัว K ห้ามมีจุดอยู่ด้านหน้านะครับถ้ามีจุดอยู่ด้านหน้าตัว K ผิดทันทีถ้าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคำว่าอุณหภูมินะครับผ่านมาครึ่งทางละข้อที่5นักเรียนหลายคนอาจจะถูกตั้ง5ข้อก็เป็นไปได้นะครับใครได้กี่คะแนนนั้นยังไม่รู้ถ้าใครตอบผิดเยอะอ่ะเหลืออีก5ข้อทำให้ได้เยอะๆก็แล้วกันนะครับดูข้อต่อไปครับข้อที่6นะครับข้อที่6มาละข้อที่6นะครับเขาถามว่าจุดเดือดของของเหลว อยู่ที่กี่องศาฟาเรนไฮต์ จุดเดือดของของเหลวอยู่ที่กี่องศาฟาเรนไฮต์ พร้อมหรือยังครับจับเวลา หมดเวลา เขาเร่งแล้วครับบอกว่าให้ตอบ นักเรียนตอบได้ไหมนะครับตอบได้ไหมล่ะ ในเรื่องของอุณหภูมินะครับเราเรียนมาแล้วแต่ตอนนี้ถามว่า มันเป็น หน่วยเกี่ยวกับอุณหภูมิที่ เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะถ้าเกิดเราใช้ส่วนมากเราจะใช้หน่วยของคำว่าองศาเซลเซียสแต่ตอนนี้ถามว่ากี่องศาฟาเรนไฮต์ในเรื่องของอุณหภูมิคุณสุเทพเคยเทียบให้ดูหมดเลยนะครับมีตัวเลขขึ้นให้นักเรียนดูแล้วว่าจุดเดือดของแต่ละหน่วยเท่าไหร่นะครับจุดเยือกแข็งคือเท่าไหร่ตอนนี้จุดเดือดนะครับจุดเดือดก็คือเป็นจุดที่ ของเหลวนะครับได้รับความร้อนแล้วจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นจนทำให้ของเหลวนั้นเกิดการ ร้อนจัดคือเดือดขึ้นมาเป็น จุดน้ำเดือดผุดบุ๊บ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 ขึ้นมานะครับไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจุดเดือดนะครับถ้าจุดเยือกแข็งก็คือกลายเป็นของแข็งนะครับและตอนนี้เขาใช้คำว่าหน่วยคือองศาฟาเรนไฮต์นักเรียนถ้าไปท่องจำตรงนี้มานักเรียนตอบได้ทันทีแต่ถ้านักเรียนท่องจำไม่ได้นักเรียนก็ต้องมีการเทียบในการคิดนะครับที่เราเคยท่องสูตรไปถ้าเป็นเซลเซียสนักเรียนคุ้นดีนะครับจุดเดือดเนาะ สูตรของเซลเซียสคืออะไรครับ 405 เนาะถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์สูตรก็ต้องเอาอะไรครับมา F ลบอะไร F ลบ32ส่วน9นะครับก็มาเทียบสูตรเอาแต่ตอนนี้นักเรียนเห็นข้อนี้นักเรียนน่าจะตัดข้อออกไปได้ง่ายที่สุดเลยนะครับดูเฉลยก่อนนะครับจุดเดือดของเหลวอยู่ที่กี่องศาฟาเรนไฮต์นะครับอยู่ที่212ครับ ข้อที่คุณครูสุเทพบอกว่าน่าจะตัดออกไปได้เลยนักเรียนน่าจะแม่นที่สุดก็คือข้อกอไก่ครับกอไก่ถ้าจุดเดือด100เนี่ยน่าจะเป็นของหน่วยอะไรต้องเป็น100องศาเซลเซียสถูกไหมครับเพราะฉะนั้น100เนี่ยตัดออกไปยังไงก็ไม่ใช่องศาฟาเรนไฮต์นะครับ212นะครับเป็นขององศาฟาเรนไฮต์นะครับส่วนข้อคอควาย80นั้นเป็นจุดเดือดขององศาโรเมอร์นะครับ80เนาะข้ององูครับก็เป็น373เคลวินนั่นคือจุดเดือดของของเหลวแต่ละหน่วยไปจำมานะครับตรงนี้คุณครูสุเทพเคยให้ ดูแลในเรื่องของอุณหภูมิเนาะเพิ่งจบไปเร็วๆนี้เองนะครับอ่ะข้อที่6หานะครับดูข้อที่7ครับข้อที่7เขาถามว่าอะไรนะ ข้อที่7ก็เรียนผ่านมาแล้วนะครับในกระบวนการผลิตสบู่ที่เราใช้ในการทำความสะอาดร่างกายเนี่ยนะสารทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้ได้สบู่เหลว เราควรใช้สารใดเป็นองค์ประกอบในการผลิตครับสบู่เหลวนะย้ำว่าเป็นสบู่เหลวนะครับอ่ะ พร้อมนะ จับเวลาครับ หมดเวลาครับขอย่อเย้ยเรามาด้วยเห็นไหมครับบอกว่าเรียนแล้ว แต่นักเรียนก็จะเถียงทันทีว่ารู้ว่าเรียนแล้วแต่ก็ลืมแล้วนะครับห้ามลืมนะครับเขาถามว่าในกระบวนการผลิตสบู่เพื่อให้ได้สบู่เหลวนะครับควรใช้สารใดเป็นองค์ประกอบในการผลิตนะครับกอไก่โซเดียมไฮดรอกไซด์ขอไข่โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ขอควายโซเดียมคลอไรด์งองูน้ำตาลกลูโคสแน่ข้อนี้ มันตัดออกไปได้ชัดเจนไม่รู้ว่านักเรียนจะตัดข้อไหนออกนะครับอ่ะพร้อมเนาะตอบไปแล้วนะครับตอบลงใน สมุดนักเรียนแล้วเนาะและดูเฉลยที่ว่าที่นักเรียนตอบไปนั้นถูกหรือไม่นะครับอ่ะดูเฉลยครับเฉลยของข้อที่7นะครับเขาใช้สารข้อขอไข่ครับนั่นคือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะครับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ตัวนี้ก็จะเป็นสารที่ใช้ในกระบวนการผลิตสบู่นะครับเมื่อใส่ลงไปแล้วเราจะได้คำว่าสบู่ที่เป็นสบู่เหลวนะครับ แต่ถ้าเราใช้กอไก่ลูกกอไก่โซเดียมไฮดรอกไซด์ก็ใช้ใน อุตสาหกรรมผลิตสบู่เหมือนกันแต่ถ้าเราใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์จะกลายเป็นสบู่ที่เป็นก้อนที่มีสถานะเป็นของแข็งนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับที่เราบางครั้งเราเรียกว่าโซดาไฟนะครับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ก็คือด่างทีเนาะโซเดียมคลอไรด์นี้ก็คืออะไรครับเกลือแกงนะครับน้ำตาลกลูโคสไม่ต้องอธิบายนะครับน้ำตาลกลูโคส C6H12O6 นะครับนักเรียนน่าจะพอจำได้นะครับเพราะฉะนั้นท่องจำไว้ขอไข่ครับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์สบู่เหลวสบู่เหลวนะครับกอไก่ได้เป็นสบู่ก้อนนะครับดูข้อต่อไปดูข้อต่อไปนะครับข้อที่8ข้อที่8มาแล้วครับ ข้อที่8โอโซนโอโซนลูกโอโซนอยู่ในชั้นบรรยากาศใดมากที่สุด โอโซนอยู่ในชั้นบรรยากาศใดมากที่สุดครับไปจับเวลา หมดเวลา คุณตาที่วิ่งไปตะกี้เนี่ยบอกว่าหมดเวลาแล้วบอกว่าสบายใจไม่รู้สบายใจมั่นใจว่านักเรียนตอบได้หรือสบายใจที่นักเรียนจะตอบไม่ได้นะครับโอโซนนะครับที่คุณครูสุเทพเคยสอนไปในเรื่องของบรรยากาศแล้วเคยแนะนำนักเรียนว่าจะออกข้อสอบนะครับออกข้อสอบของการสอบมาหนึ่งเยอะพอสมควรปีที่แล้วก็ออกนะครับโอโซนอยู่ในชั้นบรรยากาศ ใดมากที่สุดนักเรียนตอบแล้วนะดูเฉลยครับดูเฉลยเฉลยตอบข้อขอไข่สตราโตสเฟียร์ที่ในข้อที่ผ่านมาที่คุณครูสุเทพบอกว่าในชั้นเนี่ยจะมีการบินของเครื่องบินสายการบินต่างๆอยู่ในชั้นนี้นะครับและอีกหนึ่งอย่างที่คุณครูสุเทพค้างไว้ที่ยังไม่ได้อธิบายนั่นคือในชั้นนี้จะมีโอโซนอยู่เยอะนะครับโอโซนตรงนี้จะดูดกลืนความร้อนในชั้นนี้จะแตกต่างกับชั้นที่เราอาศัยอยู่ถ้าชั้นที่เราอาศัยอยู่โทรโพสเฟียร์นะลูกยิ่งสูงอากาศจะยิ่งเย็นจำไว้นะโทรโพสเฟียร์ที่เราอยู่ยิ่งสูงยิ่งเย็นแต่สตราโตสเฟียร์เนี่ยถัดจากชั้นเราขึ้นไปเนี่ยยิ่งสูงจะยิ่งร้อนมันจะสลับกันนะครับโอเคเนาะข้อที่8น่าจะพอตอบถูกกันละนะสตราโตสเฟียร์นะครับโอโซน โอห้อย3ครับนะจำไว้นะครับโอโซนนะครับดูข้อต่อไปข้อต่อไปครับข้อที่9ห้ามผิดยังไงก็ห้ามผิดข้อที่9นะครับสารอาหารในข้อใดแตกต่างจากพวก สารอาหารในข้อใดแตกต่างจากพวกนะครับกอไก่คาร์โบไฮเดรตขอไข่โปรตีนขอควายวิตามินและงองูไขมันอะไรอ่ะต่างจากพวกอ่ะจับเวลาครับ ชัดเจนหมดเวลาเขาบอกว่าชัดเจนแสดงว่าเขามั่นใจมากเลยว่านักเรียนจะต้องตอบถูกนะครับสารอาหารในข้อใดแตกต่างจากพวกไม่ต้องนานนะครับข้อนี้เฉลยไปเลยนั่นก็คือข้อขอควายวิตามินคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินและไขมันทำไมเขาจึงเฉลยว่าวิตามินแตกต่างจากพวกนะครับสารอาหารที่เราเรียนมามี5หมู่มี6ประเภทถูกไหมครับ ใน5หมู่นั้นเราจะแบ่งได้เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานและสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานเห็นไหมต่างยังไงคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันนั้นเป็น3หมู่ที่ให้พลังงานส่วนวิตามินและเกลือแร่ไม่ให้พลังงานวิตามินในข้อนี้จึงแตกต่างจากพวกคือไม่ให้พลังงานครับส่วนอีก3ตัวคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันให้พลังงานโอเคนะข้อที่9น่าจะถูกกับทุกคนครับดูข้อต่อไปข้อที่10น่าจะถูกเหมือนกันสารอาหารในข้อใดให้พลังงานมากที่สุดครับสารอาหารในข้อใดให้พลังงานมากที่สุดคุณครูสุเทพมั่นใจว่านักเรียนตอบข้อนี้จะต้องถูกทุกคนครับ พร้อมนะไปครับจับเวลา หมดเวลาครับคุณมาวิ่งไปบอกว่าเร็วเร็วเร็วนะครับให้ตอบได้เลยสารอาหารในข้อใดที่ให้พลังงานมากที่สุดตอบแล้วนะครับไม่เสียเวลานะนักเรียนตอบลงในสมุดของนักเรียนแล้วเรียบร้อยเนาะดูเฉลยครับ เฉลยก็คือข้อขอไข่ แน่หลายคนเฮ่เลยปรบมือเลยเพราะยังไงก็ต้องถูกนะครับสารอาหารที่ให้พลังงานข้อนี้นักเรียนตัดข้ออะไรออกไปก่อนตัดข้ององูทำไมตัดข้ององูครับก็คุณครูสุเทพบอกแล้วว่าวิตามินและเกลือแร่ไม่ให้พลังงานเรากินเข้าไปเนี่ยไม่ให้พลังงานครับแต่จะให้คุณค่าอย่างอื่นนะครับเราขาดไม่ได้นะวิตามินและเกลือแร่ส่วนคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีนนั้นจะให้พลังงานแต่ให้ปริมาณที่ไม่เท่ากันนะครับเราเรียนมาแล้วนะทวนนิดนึงคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนนะครับถ้ากินไป1กรัมจะให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่นะครับส่วนไขมันนั้นกินเท่ากันเลยถ้า1กรัมเนี่ยให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นไขมันเนี่ยถ้ากินในปริมาณที่เท่ากันนะครับจะให้พลังงานมากที่สุดแต่อย่างที่บอกเราเคยเรียนมาแล้วกินไขมันเยอะก็ไม่ดีนะครับก็อาจจะเกิดโรคภัยต่างๆตามมานะครับไขมันอุดตันในเส้นเลือดบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้จัก เลือกอาหารในการรับประทานเนาะกินแต่พอควรนะครับโอเค10ข้อสำหรับคำถามวิทย์คิดสนุก5นะครับนักเรียนลองรวมคะแนนของนักเรียนดูว่าใน10ข้อนะครับนักเรียนทำได้กี่คะแนนกี่ข้อนะครับสำหรับคำถามวิทย์คิดสนุกนะครับนักเรียนที่เรียนคลิปนี้กับคุณครูสุเทพนะครับไม่ต้องสรุปส่งนะครับไม่ต้องเขียนคะแนนส่งนะครับให้นักเรียนประเมินตัวเองอยู่ที่บ้านไม่ต้องพิมพ์มาว่ามีอะไรบ้างได้กี่คะแนนไม่ต้องพิมพ์ส่งครูสุเทพมานะครับให้นักเรียนไป อ่านทบทวนแล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยตรงข้อไหนที่เรายังไม่แม่นเพราะแต่ละข้อนั้นเป็นข้อที่เราเรียนผ่านมาทางคลิปที่คุณครูสุเทพสอนไปแล้วทั้งสิ้นนะครับสำหรับคำถามวิทย์คิดสนุก5คุณครูสุเทพขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ